บ้างวันนี้
เอาความรู้สึกแต่ละคนเลย
เป็น brand am เนาะ
รู้สึกดีใจ
ใช่ก่อน โอเคได้ครับ
มากๆครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆซึ่งมีสุดหล่อของเราด้วยครับนี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ลีมิโน
อืมครับผม
พี่กัฟขยับมาอีกก็ได้
น่าเหมือนมากแล้วก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นด้วย
อ่าได้ขอบคุณครับ
แล้วก็ติดตามผลงานน้องด้วยครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่า
ขอบคุณมากครับผม
เป็นแบรนด์ที่เราแบบกินมาตั้งแต่เด็ก แล้วครอบครัวก็ทานด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็ทานด้วยเงี้ยเราได้มาเป็น
ใช่
brand ambassador ก็รู้สึกแบบ ใช่เหรอจริงเหรออะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ครับผม
คุณมิวต่อเลยจ้ะ
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าใช่ครับทานมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ชอบน้องมากๆเลย
อืม
เพราะว่าหน้าน่ารัก
<laughs>
มีคนบอกว่าผมหน้าเหมือนน้องด้วยบอกว่าทำหน้าแบบ
หรือหนูเป็น reference
คล้าย
อย่างงี้
หนูเป็น reference
<laughs> คล้ายคล้าย
ก็จะคล้ายๆคล้ายๆน้องหน่อยครับ แล้วก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับพี่กัฟด้วยก็
ผมครับ
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีติดตามผลงานพี่กัฟเหมือนกันใช่เคยดูซีรีส์พี่กัฟด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
วันนี้ก็ได้เจอกันแล้วก็ร่วมเวทีกันครั้งแรกครับ ก็ดีใจมากๆเลย
ฝั่งพี่กัฟนะคะ
ก็ตัวผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเจอทั้งสองคนด้วยที่แบบร่วมงานกันจริงๆจังๆเราก็มีโอกาสเห็นผลงานของทั้งสองคนมาตลอดเลยครับผมก็คือเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นทุกวัน
อืม
เราก็เห็นทุกวันครับผมก็คือดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้ให้ความร่วมมือกันดีมากๆเลยครับผมสนุกมากๆแล้วก็อีกอย่างก็คือเราก็มีโอกาสได้ผูกพันกับตัวเถ้าแก่น้อยมาตั้งนานแล้วด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับเถ้าแก่น้อยมานานแล้วด้วยครับจนวันนี้สุดท้ายพวกเราก็ได้มาเป็น Brand Ambassador กัน
นอกนอกจากที่ขึ้นแต่ละคนขึ้นเทรนแล้ววันนี้ทั้งสามคนก็ขึ้นเทรนของเถ้าแก่น้อยเหมือนกันตอนนี้อันดับหนึ่งแล้ว
เราจับมือไปด้วยกันนะครับผม
ครับผมช่วยๆกันครับ
เออ
<laughs>
อย่างนี้เราสามคนก็คือนัดกันปาร์ตี้เถ้าแก่น้อยได้แล้วสิคะใช่ปะคะ
เราปา
อะไรนะครับ
นัด
ปาร์ตี้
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 เถ้าแก่
นัดกัน
จัดปาร์ตี้เถ้าแก่
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้เถ้าแก่
น้อย
ได้แล้ว
น้อย
อ๋อได้ครับผม
น่าสนใจนะครับ
ใช่ครับ
กินแต่เถ้าแก่น้อยเลยทุกมื้อ
ทั้งงานอะไรอย่างเงี้ย
ได้นะอร่อยครับ
<laughs>
อ่า
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยครับรสชาติ
ครับผมก็
อ่า
<laughs> ครับผมก็ฝากเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับเถ้าแก่น้อยก็เป็นแบรนด์สาหร่ายที่เมื่อเราพูดถึงสาหร่ายแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะนึกถึงเถ้าแก่น้อยเป็นแบรนด์แรกๆเลยครับใช่ก็เถ้าแก่น้อยเนี่ยมีหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะทั้งทอดอบย่างหรือว่าเทมปุระครับก็
ใช่ อืม ครับผม อืม อืม
อร่อยทุกอย่างเลยครับฝากทุกคนด้วยนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยว
ครับผม
อ่ะ
จะมีแคมเปญพาแฟนๆไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
อันนี้ขอถาม
อันนี้ของน่าจะของของส่งมาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆอะไรอย่างเงี้ยฝาก
ครับ
อ่าอ่า
ฝาก
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับมีกิจกรรมอีกเพียบแน่นอนครับผม
ครับผม
เพราะว่าเถ้าแก่น้อยเขาแบบว่าจัดเต็มอยู่แล้วครับผมก็จะมีทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศครับก็ติดตามรายละเอียดว่าจะร่วมโปรเจกต์อะไรกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
ขอถามนิดนึงเห็นว่าเหล่า ซี-นุนิว ได้มีการสอนภาษาจีนให้กราฟด้วยใช่ไหมจ๊ะเออ
โอ้โห จริงๆไม่ <laughs> แค่ช่วยพี่กัฟนิดเดียวครับไม่ไม่กล้าเรียกว่าสอน
อ่าฮะ
ไม่นิดนะ
ครับแล้วก็ไม่
ไม่นิดนะ
ทำนิดเดียวเองครับยังไม่ไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็นเหล่าซือด้วยครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับแต่ว่าวันนั้นก็ได้มีโอกาสช่วยนิดๆหน่อยๆครับก็ดีใจครับวันนั้นก็เป็นวัน
เป็นเป็นสอนสอนเกี่ยวกับอะไรเป็นเพลงเหรอคะลูก
อ๋อเป็นเอ่อคำพูดใน ที วี ซี ครับ
ใช่ครับผม
อยากได้ยินอีก
อยากได้ยินมันยากไหมเด็กครูลองเออน้องนุนิวลอง
อะไรเราเราปันใจนะ
วันนั้น
แกล้งสอนพี่เขา
อืม วันนั้นพูดเอ่อ อืมอ๋อ 泰国อะไรนะ泰国有หวาน
อ่า
必有老板จ่ายมั้งครับรู้สึกว่าจะประโยคนี้
ไข่กัวโหยหวานใช่ไหม
泰国有หวาน
โยหวาน
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนจะใช่ครับ
แล้วสำเนียงมันแบบว่าหนูว่าจะเป็นคนที่แบบว่า accent แบบ ต้องเป๊ะเพราะว่าเคยแบบว่าร้องเพลงภาษาจีนอะไรเงี้ย
accent ดีใช่ใช่
อ่า
ก็อยากให้พูดแบบว่าให้ถูกแบบคำศัพท์อะไรเงี้ย
อ่าให้ถูกวรรณยุกต์ครับ
ครับ
ใช่ถูกวรรณยุกต์
อ่า
อืม
จริงๆมีคนหลายคนมาให้นุนิวสอนเยอะไหม
ถ้างั้นให้
ไม่เยอะครับ
หรือว่าหนูเป็นครูเลยไหม
หนูไม่ได้เก่ง
<laughs>
เปิดคลาสสอนภาษาจีน
ขนาดจะเป็นครูขนาดนั้น
เออเออ
แค่แบบว่าช่วยได้เท่าที่รู้แหละครับ
อ่าอ่าถ้าสมมติให้สอนคำว่าแบบอร่อยหรือว่าคำว่ารักเงี้ยสอนทั้งสองคนได้ไหมทั้งพี่ซีแล้วก็พี่กัฟเอง
อร่อย อร่อย อร่อย
เออเมนูนี้อร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแบบเถ้าแก่น้อยอร่อยจัง
อืม
เราปันใจอร่อยจัง
老板仔很好吃ครับ
แล้วปั่นใจเหินหาวชื่อครับ
อ๋อ
เราปันใจ 很好吃
นี่
เนี่ยได้เลยครับ
เป็นไงคะได้เนาะ
ได้ครับ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากพูดภาษาจีนแบบบอกรักแฟนๆหน่อย
บอกครับแฟนๆได้แค่
ครับเลยครับเลย
เอาเลย
หัวหัวไอ้หนีอะ
อ่าไว้นี่
我爱你
<laughs> ได้แค่นั้นครับ
อ่า
ได้ได้
อ่ะพี่ซีอะคะ
แฟนๆแบบอ่ะ
ครับแย่งไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็可爱爱你们
อ่า
อ่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
แฟนๆถามว่าสาม
เออ
น่ารักรักรักพวกคุณนะ
แฟนๆถามว่าสามคนนี้อาจจะแบบมีวันหนึ่งมีผลงานร่วมกันอาจจะมีไหม
ครับ
อืมถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ก็น่าสนุกครับใช่ครับ
ก็น่าจะเถ้าแก่น้อยนะฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็ น่าสนใจเมื่อกี้คุยอยู่ว่าเห็นกราฟอยากเล่นเรื่องผี
ใช่ครับ อ่าใช่
เออหรือเราเป็นผีทั้งสามคนเลยไหม
แอบคุยแอบคุยมา
เดี๋ยวเป็นผีเดี๋ยวผม
<laughs> เล่นเป็นผี
ทั้งผีเลย
เป็นผีให้ครับ
เลยเหรอ
เราเป็นผีทั้งสามคน
ก็แสดงว่าโอกาสหน้าก็มีโอกาสลุ้นว่าพวกเราสามคนจะมา
ก็น่าสนุกน่าสนุกครับ
โอ้ถ้ามีโอกาสดี
รวม
อืม
นะฮะ
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ถ่ายสามคนก่อนนะ สามคนก่อน
สามคนก่อน
อ่างั้นไล่ไปค่ะ insert ค่ะ insert อ่ะ insert
อินเสิร์ตใช่ไหม เราไปทางไหนก็ดีกลางใช่ไหม
insert ไล่ไปก็ได้ค่ะจากนี้เลยค่ะอ่าโอเคไล่ไปไล่ไปเออไล่ไปค่ะตอนนี้ตรงกลางเนอะตรงกลางนะอ่ะตรงกลางค่ะ
ทางขวาก่อนฮะ ตรงกลางฮะ
ช่วยช่วย
ตรงล่างครับ
ค่ะข้างบนค่ะ